เป็นไง สวยไหม
สวย ใต้
จับเลยนะ
ใต้วอดเลย เอา
บิสมิลลาห์
ยังไหม นั่นน่ะ
วิ่ง วิ่งมาแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
โอ้
มาทุกคน วันนี้เรามาแหล่งหลังตลาด แหล่งใหม่ มาดูว่าจะได้ไหม เพราะเมื่อคืนฝนตก ว่าวันนี้จะก่อหวอดไหม แต่เรามาดูกันว่าจะได้ปลาหวอดไหมวันนี้ และก็ไปแลกันว่าจะได้สีเขียวอะไรมั่งลาว เอาอะไรเอาไป
เอาไปเลย
เอาไปเลย ไปแลกันเลย ไป เรามาสำรวจกันลาวแหล่งใหม่ อ้าว ขวางนี่ ไหนจริงอะ ผู้กองเลย
อัลลอฮฺอักบัร ทุกคน
ไหนอะ
หยาบลาวเจ้า
ของแท้ทุกคน
ทุกคนเห็นไหม
ไม่ได้ตั้งใจเลย
ทุกคนเห็นไหม บังจ่า หยาบหยาบ
หยาบหยาบลาววันนี้
เดี๋ยวบังเอียดแลก่อนนี่มีตัวไหม
พาแลคลิปได้เลยทุกคน ว่าหยาบลาววันนี้
โอ้ ทุกคน โอ้
หวอดเนาะ บอกเลยว่าหวอดขาวเลยแหละวันนี้
จอนี่ หยาบไหมบังจ่า
ไหนครับ
หยาบไหม
หยาบ
หยาบเลย
บอกเลยว่าหวอดขาวลาววันนี้
ไง จับมือบังจ่าถือดิ
เอาได้ มา เอาก็เอาโทรศัพท์
ทุกคน ให้บังจ่าถือให้ก่อน ถ่ายเห็นชัดๆ เลยบังจ่านะ
เออ เอา
เดี๋ยวแกวะอะไรก่อน บิสมิลลาห์ทุกคน ว่ามีปลาอยู่ในหรือเปล่า
มีไหม
อ๋อ มี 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 เห็นปลาแล้ว
มีเหรอ
เห็นปลาแล้วทุกคน
เอา เอา เอา
ชัดๆ เลยบังจ่า
ชัดๆ เลย ชัดเลย ของบังเอียดชัดกว่า
แกวะกันเลยก่อน แกวะกันเลยก่อน
ของเอียดชัดกว่าของ
มันเอาปลาหายเลยยังบังจ่า
เห็นแล้ว
นี่ นี่ปลานี่ น่ะ
นั่นน่ะ เล็งเลยบังเอียด
นอน ตัวเติบบังจ่าโล
โอ้ ตัวใหญ่หนัดนอนครับ
ในนั้นทุกคน
ทุกคน
เอ้ย
นั่นนอนดำอยู่ ให้ชัดๆ กว่านี้เอา
ชัดๆ เออ ชัดๆ ปลาหลุดไปแล้ว
ปลา
ไปไหนแล้วบังจ่า
ดีมาตายดีแล้ว เอา
ปลาวิ่งแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว
รูดมา รูดมา
ปลาวิ่งไปไหนแล้ว
วิ่งออกมานอก
วิ่งเข้าไปไหน
วิ่งออกทางรั้วนะ
ไหนอะ
นั่น
นี่เหรอ
เออ
บิสมิลลาห์
มาแลกันทุกคน มาแลกันทุกคน นู่น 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 หางขวาอยู่ เห็นแล้วยังหัวมันนู่น
ทางนี้เหรอ
หัวมัน
นี่ เออ หางขวา ใครทำอะไรมันแล้ว หัวทำนั้นแล้ว
หัว ไม่ หัวเกร็งไหม หัวขึ้นเต้นไหม
โอ้โห บังจ่าเต็มมือเลย
โอ้โห
เลยนี่ทุกคน โอ้โห
ได้แรงนัดเลย ตา
บาราคิเลยทุกคนเนาะ โอ้โห ชัดๆ ไหมบังจ่า
ชัดเลย
ตากล้อง เอาของบังจ่ากันเลย
ไม่ชัดหรือ
เอาของแกเรา
ของ
เลวอด โอ้โห
เลวอดทุกคน และปลาอยู่นอก
โอ้โห ให้เห็นวอดด้วยบังจ่า เห็นวอดด้วย
เห็นวอดด้วย
เออ เนี่ย โอ้
นั่นแหละ
ว้าว ใส่ถุง
เอ้ย หรอยนัดบังเอียด มาตาแรกก็รู้ว่าหวอดไม่แตกเลยทุกคน เห็นไหม
จับแบบเซียนไหม
หรอยลาวคลิปนี้
พังโยงลาวใช่ไหม
พังโยงลาว
ได้กระเป๋าก่อนทุกคน
กระเป๋าฮานูนี่ ปากุกิ
มาถึงครับ
พังกันเลย มาถึง
ลงทางถูกแล้วทุกคน มาเลยดิ ไหนแล้วปลาทำใจอยู่เลยไหม
อ๋อ บังเอียดเอาปลาไปทัน
เนี่ย
ทัดเลย
มันใช่หรอ ทุกคน โอ้โห
โอ้ ตัวเดียว
แก้มขวาเลยน้องจ่าเนาะ
แก้มขวา
ให้เข้ากลางด้วยนะ
เออ นั่นนะ เอา เลนุ
ใจเย็นๆ บังจ่า บังแขบ ใจเย็นๆ นี่
นั่นนะ เห็นไหม
เน้นตรงกลางไว้ เออ ไป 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 เอามา เอามา เอาโทรศัพท์
ไปต่อ ไปต่อ
มั่วนัดบังจ่าไปทุกคน
เออ บังเอียดนะมั่วนัด
ลองทุกคนเลยนี่
หวอดไม่แตกด้วยนะ ทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้
ผ่านแน่เนาะ เปิดเลิกได้ดีทุกคนนี่
ลงมาถึงหวอดขาว นี่ถ้าไม่มาวันนี้เสียดายแล้วบังเอียด
หมดแล้วยัง
มัน
นี่จานี่ ของแท้
ของแท้ ไปทุกคน ไปกันต่อ แล้วว่าจะได้สักแปดตัวไหม
บังจ่ารู้หรือเปล่า บังจ่าลืมกดถ่ายให้บังเอียด ตอนบังเอียดรีวิวกินอาหาร
ตอนไหนอะ ตอนกินอาหารนั่นน่ะ
เออ ตอนกินข้าว
อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ดีนะบังเอียดมากดถ่ายให้เมียทีหลัง เออ บังจ่า ไม่นั้นอด ไม่ใช่มีฉากนั้นทุกคน บังจ่าวางยาบังเอียดทุกคน เออ
ถ่ายเรา ถ่ายเราไอ้นะ
มันเวียนเลยทางนู้นบังจ่า
ทางไหน
เวียนเลยขอบนู้นที่
ขอบนู้นเหรอ
เออ เดี๋ยวไปยัง เออ ในนี้นะบังจ่า
เออ แหล่งใหม่ทุกคน เออ หลังตลาด
อย่าบอกเขา
ไม่ ทุกคนหากันเองว่าตลาดไหน
อย่าบอกเขา
บอกเท่านั้นพอ
ขี้บอกขี้ตายพี่ เออ
บอกเท่านั้นพอ นัวหวอดแตกบังเอียด
ไหน
นั่นน่ะแตก
มันน่ะหวอดแตกเหรอ
เออ
มันน้องจ่า เอ้ย ขี้ออก
รุนเลยนะ
รุนเลยบังจ่า ถ้าว่าบังจ่าว่าใช่
เพราะว่าหวอดมันนั่นแหละ หวอดมันแตก
มันจะตักรู้มาเลยบังจ่าเนาะ ไม่ได้แล้วมั้ง
บึ๊บ ไม่ได้ พอตักมั่วไม่ได้เลยนะ
นี่มันไม่ใช่ที่ตักมั่ว
เออ ถ้าตักมั่วจบที่นี่
ที่นี่ต้องที่ ท่านไหนเลยไหมลูกมัน ใต้นั้นไม่มีบังจ่า
ไม่มี
แน่ใจเหรอ
แต่ว่าหวอดแตกอันเลยที่เราว่า แต่ว่าเป็นรูปานนั้นไป ไม่แหลง เป็นรูปานนั้นแล้วไม่แหลง
นี่เรามาไล่ตรงนี้ก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวเราก็ไปไล่ตรงนี้บังจ่า
ฝนก็กำลังมา มัน
เราเข้ามาแหล่งใหม่ แหล่งอะไรก็เรียกนี้บังจ่า แหล่งต้น
แหล่งหลังตลาด
หลังตลาดหลัง
บอกเท่านั้นแหละ หากันเอง
เออ ทุกคน เออ เป็นน้องจ่า จัดเลย
จัดมา จัดมาเลย
ไปขึ้นบนก่อนน้องจ่าเนาะ
เออ
ไอ้พวกมันบังจ่า
มาทุกคนมาลุ้นกันว่าตัวที่สองจะตัวเท่าไหม
ตัวแรกกระเบิดเลือกผางดง
ผางยุงเลย
ของแท้หนับหยาบ
ของแท้หยาบ
แต่เราก็ยังสู้เพราะเราเซียน
ปลากัด ฝนก็เริ่มทำการ
รอยไม่รอยรู้ฟังโยงตัวแก
นี่รอยใครมา นี่รอยเราหรือว่ารอยเขา
รอยเรา รอยเขาอะ
ไม่รู้
รอยนี่รอยล่าสุดเลย
แต่เราเพิ่งมาหรอก บังหมาดแน่เลยนี่
มันเออ
เออ บังเอียด วอด
อะไร
วอด แล้วมันของแท้ปรือเรา
ไหนดิ
นู่
โอ้ ไหนดิ หยาบทุกคนหยาบ หยาบทุกคนหยาบ
หยาบ พวกนี้เหมือนไก่กบเลย
นี่ทุกคน บังจ่าพบอันนี้ ให้บังจ่าจับมือไหม
บังเอียดแล้วเลยจับ
แล้วล่ะ
ไม่เลย แต่เดี๋ยวเสียของ
เอาถือ
เดี๋ยวเสียของเรา
บังจ่าว่ามีแต่เวลาทุกคน ล่ะ หรอยแรงทุกคน
หวอด หรอยนัด
นี่ทุกคน หวอด
นั่นทุกคน แล้วปลาอยู่ไหม
มี มึงเห็นป่ะ เพราะว่าเช้าๆ มันน่าจะไม่ไปประชุมที เป็นไง สวยไหม
สวย ใต้
จับเลยนะ
ใต้หวอดเลย เอ้า
บิสมิลลาห์
ยังไหม
นั่นน่ะ วิ่ง วิ่งมาแล้ว โอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว โอ้
โอ้
บังเอียด
โอ้ บังจ่า โอ้
ของแท้แล้ว
สูนแล้วบังจ่า ปลาสูนแล้วบังจ่า
ปลาสูนแล้ว
เรียบร้อย
อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ไปไหน
นี่หล่อ เขียวปุ๊บเลยบังจ่า
เขียวเลย
หล่อทุกคน หล่อ
หรอยนะ
สีฟ้าเลยบังจ่าเนาะ
มัน ใส่ถุงก่อน
ใส่ถุงก่อน ปิ้งกบ ปิ้งกบ
ปิ้งกบไหม
จ้า
บังเอียด
ผ่านไหม
ผ่าน
ไปกัน
สองตัว บังมาด บอกแล้วบังมาด
อย่าฟองเสียแล้วเว้ย หวังนี้ทุกคน
กลับเรืออยู่แล้วบังมาด
เอาแล้ว เอาไปตากล้อง หนุกแล้วล่ะทุกคน
หนุกแล้วเหรอ บังมาด เออ วันนี้สองแล้วเหรอ
ต่อนี่มันจะฟองไง มันจะเริ่มมาฟองไปแล้วทุกคนเลย
เรียบร้อย
พาไม่ได้แล้วทีนี้
พาไม่ได้แล้ว
ทุกคน เกินได้
เกินได้ เกินได้ เกินได้ สองตัวแล้วทุกคน
วันนี้เรามาผู้เชี่ยวชาญแล้วทุกคน
มัน ตัวที่สาม หวอดที่สามอยู่ไหน ไปปลา คล้ายๆ ว่าปลาใหญ่อะ
ชนะเพื่อนด้วย
มันนะเพื่อน
มันไม่นะ มันไม่ได้ก่อหวอด
มัน มีไหม หวอดที่สาม ฝนก็ทำการทันที
จะว่าหวอดที่สามจะได้ทำการหรือเปล่า อ๋อ เขาลำมัวจ่า ตรงนี้เป็นเตียง
เขาลำมัว
ใช่
ตรงนี้น้ำลึก น่ามีนัด
ที่เขาลำมัวนี่ส่วนมากมีปลา
น้ำลึกตรงนี้
จริงเหรอ
น่ามีนัดนี่
แค่ถึงแล้วบังจ่า แค่ถึงที่เสร็จแล้ว ฮ่า นี่บังจ่า
หวอดแล้ว
ขี้งัว
เรียบร้อย
วันนี้บังจ่ามีปลานี่ ไม่ล้วงเลยอะ
เอาลงเลยเหรอ
บอกแล้วบังจ่าล้วงขี้งัวว่ะ บังจ่าไม่ทันได้หาฟองที
ไม่มีหวอดเว้ย
เร็วหาฟองได้ยัง
หาแล้ว เดินเวียนอยู่สองรอบแล้ว
โล ตรงนี้นะที่เห็นได้ตัวเติบจำได้ไหม
จำได้
ที่เจอหวอดกันใช่ไหม
พอไม่มีหวอดเรา ที่มันสวยเราก็ลงทันทีอย่างเงี้ย
ลง โอ้ นั่นแหละ ซาบาลาเฮล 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 ที่มันสวยเออ มันต้องน่ามีหวอดกันแล้วจ้ะ
นั่นน่ะ แม่พันธุ์
อ๋อ เอาเลย เอา แม่พันธุ์ หยาบ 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 ทุกคนเออ หยาบ หยาบ มึงจะตักได้แม่พันธุ์ทุกคนดู หยาบ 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 ได้ซาบาเฮลเลยมึงเหยียด
แล้วพ่อพันธุ์อยู่ไหนวะ
ทุกคน นี่แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์มันต้องมี หยาบ หยาบ นี่หวอด มึงเหยียด
จริงเหรอ
นี่ อะไรนี่
อันน่าว่าเลย
นั่นน่ะ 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 นั่น
หยาบไหม โอ้ย ว้าว หยาบ โอ้ย หยาบทุกคน หยาบไปลาหวอดนี้
หวอดที่สาม
พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อม
ไปเดี๋ยวแกวกกินเลย
หวอดที่สามทุกคน
เอาปลา ลอดสีขวาเลย
สีขวาเลยเหรอ
มัน จัดเลย จัดเลย
เอาจัดเลย มา
เอา ถือ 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 ปลาสีขวาแล้วจ้ะ
หรอยลาว
มันไม่รู้ออกมาล่างหรือยัง
ใช่จ้า
นี่มันอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันออกมาตรงนี้เนี่ย
ใช่จ้า
ไม่ต้องใช้ก่อน บังเอียดเซียนบังจ่า เนาะ โลตัวเติบบังจ่า โล
เติบเว้ย
มัน
ว้าว ใหญ่กว่านู้นเลย
ทุกคนเลย โลทุกคน
เขียวเพ่งเลย
เขียวพูดทุกคน โล แก้มเต้นด้วยบังจ่าเนาะ หยาบ หยาบทุกคน
โลเลย โอ้ นู่นเลยเกล็ดมาแล้วนู่น
หยาบ หยาบทุกคน ขอเคลือบบังจ่า ขอเคลือบ
เคลือบด้วย
หยาบ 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 ไม่เข้ากลางนะอันนั้น เออ นั่นแหละ แลที่สี่เหลี่ยมกลาง สวย หยาบ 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 พอ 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 หยาบ หยาบ
หยาบ หยาบ หยาบ หยาบแล้วคลิปนี้ บอกเลย
หยาบ หยาบ ใครไม่เอาบังเอียดว่า เอาหมด
บังเอียดเก็บหมด
สวย สวย ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เอาบังจ่าพวงทีเลยหวังนี้เว้ย
เอา
ทุกคน ไม่ได้พา
เรียบร้อยเลย ปลาบังจ่าไม่ได้เลย
ดีแล้ว บังเอียดไม่ต้องหาเลย ไปทุกคน
ไปต่อ
นี่เราพาคนหาพวงมาเทแล้วทุกคน หวดมันอยู่ขอบนี้แล้ว
มันกลางๆ ไม่อยู่เลย
ต้องตักแล้วจ้ะ กลางๆ ไม่มี รู้ๆ ตรงนี้ผางชึงมา
ผางชึงเอาแล้วตัวเดียว
ลูกมัน
สามหวอดเลยเนาะ
โอ้ยนะวันนี้นะ สามหวอดสามตัว
สามตัวสามหวอด สามตัวสามหวอดทุกคน แต่เราว่านี่ในปันเด้บังเอียดน่ามี ตัวที่สี่ได้ไหมคลิปนี้ หรือว่าไปดูคลิปหน้ากัน หรือว่าต่อคลิปนี้คลิปที่สี่เลย เอ้ย หวอดที่สี่เลย หรือว่าจะต่อคลิปหน้า ปิดก่อน ปิดก่อน โอเค ไปเจอกันคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้สามตัวหวอดทั้งนั้น อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วย และก็ช่องบังเอียด ไปต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ